สุพัตรา ผ้าทอ ผ้าทอมือคุณภาพดี จากแหล่งผลิตท้องถิ่น โดยบ้านสุพัตรา ผ้าทอมัดหมี่ รังสรรค์ความเป็นเอกลักษณ์ของไทย ลวดลายที่ละเอียดอ่อน เนื้อผ้ามีคุณภาพ สีสันสดใส งดงาม ทั้งผ้าลายขอเจ้าฟ้า ลายขิด ลายดอกมะม่วง ลายดอกไม้สด ลายดอกปีบ ลายดอกจำปา ด้วยความเป็นเอกลักษณ์แบบไม่ซ้ำใคร ด้วยผ้าทอมัดหมี่ ติดต่อสอบถามได้ที่ บ้านสุพัตรา ผ้าทอมัดหมี่ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก โทร ศูนย์ เก้า สาม สอง ห้า เก้า เก้า สาม หก ห้า บ้านสุพัตรา ผ้าทอมัดหมี่ จังหวัดพิษณุโลก สนับสนุนโดย จังหวัดพิษณุโลก โดยสำนักงานพาณิชย์ จังหวัดพิษณุโลก